เมื่อวานนี้นักแสดงผู้กำกับสัปเหร่อ
ค่ะ
ต้องเต
อา
ต้องเตชุดขาวอ่ะถ้าคนจำได้เออต้องเตชุดขาวไปลงพื้นที่นะไปมอบเงินช่วยเหลือครับให้กับชาวแม่สายครับคุณผู้ชมไปดูฮะเห็นข้างหลังก็จำได้ว่าคนไหนนี่ฮะ
ครับ เออ อืม
ยกมือถือถ่ายอยู่เนี่ย ต้องเตธิติครับคุณผู้ชมครับก็ลุยเข้าไปลุยกับซากปรักหักพังเศษซากเข้าไปฮะไปนี่ครับชุมชนถ้ำผาจมเนี่ยบางจุดเนี่ยน้ำยังขังขังอยู่บ้างเลยนะครับ ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ต้องเตบอกว่าไงบอกโอ้โหพี่เอ้ยชาวบ้านเดือดร้อนเข้าไปอย่างที่ดอมว่าเลยบีบหัวใจเหลือเกินสงสารชาวบ้าน
ครับ
แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องเตบอกมอบเงินสี่แสนเลยครับโอ้โหสุดยอดนะให้กับกำนันในพื้นที่นะครับเอาไปช่วยเหลือชาวบ้านฟื้นฟูนะครับบ้านของชาวบ้าน ซึ่งจากการสำรวจชุมชนถ้ำผาจมครับของทีมข่าวพบว่าถนนหนทางในชุมชนนะครับโอ้โห โคลนยังเต็มเลยฮะบางจุดโคลนสูงเกือบเกือบ เกือบสามเมตร
อื้อฮือ
โอ้โหสองคนต่อน่ะนี่ครับ โอ้ไปช่วยกันขุดเอาน้ำเอาท่ามาให้ดีจังเลยนอกจากนี้ครับมีเศษไม้ท่อนไม้ซากปรักหักพังติดอยู่ตามบ้านตามถนน คือมองไปทางไหนมีแต่เศษซากความเสียหายแหละครับ เนี่ยครับแล้วก็โอ้โหแล้วโรงเย็นเนี่ยโรงเย็นนะครับมันมีโคลนแข็งๆนะครับโคลนที่มันแข็งตัวแล้วเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลครับต้องเอารถแบ็คโฮครับมาตักดินโคลนออกตักขยะออกจากพื้นที่ครับ ชาวบ้านก็เริ่มทำความสะอาดบ้านร้านค้ากันแล้วนะ คือจะต้องกลับมาเปิดกิจการให้เร็วที่สุดล่ะนะครับแต่ว่าโอ้โหคุณผู้ชม ไอ้ไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยแบบแบบแบบพี่เสื้อเหลืองถือ
ครับ
ไม้กวาดก้านมะพร้าวเนี่ยคือมันเป็นของใช้หลักเลยนอกจากไอ้รีดน้ำมันรีดรีดโคลนน้ำแข็ง
อ่าใช่ใช่
เออเนี่ยครับที่บ้านทุกหลังมันต้องใช้ต้องมีแต่ตอนนี้นะครับหมดเกลี้ยงครับ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าไปสั่งมานะแม่พอความต้องการมันมากนะแต่ของมันมีน้อยเนี่ย
อืม
เดิมห้าสิบ แปดสิบรู้ป่ะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
เท่าไรแล้วพี่เบิร์ต
เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
โอ้โฮ
โอ้ขึ้นไป สองสาม เท่าตัวน่ะนะครับ
ใช่ เนี่ย
จิตอาสาที่เป็นคนต่างถิ่นก็ขับรถนะครับเอามาให้ไอ้ไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งของที่ต้องการด้วยนะรับ
นี่ไง อ่
เออบริจาค
บริจาคอ่ะ
า
ได้นะ
ใช่
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เผื่อใครจะไปบริจาค
ฮะ
ก็คุณผู้ชมอย่างมูลนิธิกระจกเงาตรงวิภาวดีหกสิบสองนี่เขาก็
ครับ
อ่านี่
รับนะเขาก็รับบริจาคพวกข้าวของต่างๆเพื่อที่จะส่งไป
ฮะ
อ๋อ
ที่ผู้ที่ประสบภัยนี่เราเห็นพี่ๆทหารเห็นไหมมาช่วยกันจัดการเรื่องโคลนที่มันแบบอยู่ในบ้านแล้วจะกวาดอะไรตรงนี้เห็นอาสาสมัครนะคะเห็นหลายๆฝ่ายเลยดูข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาด้วยคุณต้นคุณต้นสุภชัยบอกว่าบึงกาฬฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดเลยจนถึงตอนนี้
อืม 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 อ้าว
ต่อจากหนองคายก็มาเป็นบึงกาฬคุณผู้ชมยังไงรายงานเรื่องสถานการณ์ฟ้าฝนกันเข้ามาได้ด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยเราได้เห็นมุมของการช่วยเหลือแล้วนะ
อ๋อ ฮะ
อืม